สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม ราคาเริ่มต้นที่ราคา150 บาท200 250 บาทครับผมวันนี้ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม วันนี้จะไปไวหน่อยนะครับผมวันนี้จะได้ไม่รบกวนเวลาพวกพี่ๆกันมากนะครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับ อันนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรครับผม ด้านหลังเป็นหลวงพ่อสุขครับผมเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพบ้านๆเลยครับผมเหรียญเก่าๆเลยครับนี่ นอนก้นกระป๋องมา คาบอะไรต่ออะไรเต็มเลยครับผมเนี่ย แบ่งปันกันไปในราคาที่ย่อมเยาเบาๆสบายกระเป๋าพี่ๆกันครับ ด้านหลังครับผม นี่ดูหน้าหลวงพ่อครับผมยังคมชัด ยังมีได้ให้เห็นอยู่นะครับ นี่ครับผม นี่รายการที่1ครับผมราคา150 บาทครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มนะครับต่อไปเป็นรายการที่2ครับผม นี่เป็นพระเปิมครับผมแต่ผมไม่ทราบว่าของที่ไหน จะลำพูนหรือเปล่าหรือจะ โซนไหนก็พิจารณากันครับผม นี่คราบเก่าๆนะครับผม วันนี้พ่อค้าก็จะไปไวหน่อยนะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่คราบเต็มเลยครับผม นิ้วมือก็ยังมีอยู่นะครับนี่ ยังติดคมชัดอยู่นะครับ นี่ด้านหลังครับผม นี่ครับผม สวยเลยครับ นี่รายการที่2ครับผมราคา150 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่3ครับผมเป็นพระสมเด็จครับผม ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เนื้อเน่าๆแบบนี้ครับผม ราคาย่อมเยาเบาๆครับผมแบ่งปันกันไปศึกษาครับ นี่ครับผม นี่เนื้อหามวลสาร รักเก่าๆครับผม นะครับ คราบลงรักปิดทองมาเก่าๆนะครับผม แบ่งปันกันไปในราคาเบาๆครับผม สำหรับหมายเลข3ครับ ด้านหลังครับผมนี่ ก็ยังมีมวลสารให้ได้เห็นนะครับ ครับผมอันนี้ด้านข้างครับผม นี่หมายเลข3ครับผมราคา150 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข4ครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงครับผม พร้อมใช้พร้อมแขวนขึ้นคอได้เลยนะครับผม นี่ครับ ไม่ต้องไปเลี่ยมเพิ่มแล้วครับผม ได้ไปก็ใช้แขวนขึ้นคอได้เลยครับนี่ดู ในตาหลวงพ่อนะครับยังเป็นเม็ดกลมๆอยู่เลยนะครับผม นี่ครับผม คมชัดเลยนะครับ ดูตัวหนังสือ หลวงพ่อคงครับผม ดูพื้นเหรียญสวยๆนะครับนี่ นะครับผม พื้นเหรียญสวยๆเลยครับ ด้านหลังครับ นี่ครับผม นะครับ ออกปี2483ครับผมฉะเชิงเทราครับผม ได้ไปก็ใช้แขวนขึ้นคอได้เลยครับผมอันนี้รายการที่4ครับผมราคา150 บาทครับแบ่งปันกันไปในราคาเบาๆครับผม ต่อไปเป็นรายการที่5ครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ นี่ครับผม นี่ก็เหรียญเก่าๆเลยนะครับผม ดูหน้าหลวงพ่อครับผมนี่มีเส้นขนแมว บนพื้นเหรียญทะแยงออกไปครับดูตาหลวงพ่อยังเป็นเม็ดอยู่นะครับกลมๆข้างในครับผม แล้วก็ดูห่างตาครับผมนี่ คมๆเลยนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับผม ดูกระหนกข้างเลยครับ ดูเส้นยันก็ยังคมนะครับดูปลาย นี่ครับผม นี่ขอบเหรียญครับ ด้านหลังครับผม นี่ครับผม พระเก่าๆสวยๆเลยครับ อันนี้รายการที่5ครับผมราคา150 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่6ครับผมเป็นพระท่ากระดาน นี่ก็พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้เลยครับผม ได้ไปก็แขวนขึ้นคอได้เลยนะครับนี่ไม่ต้องไปเลี่ยมเพิ่มแล้วครับเนี่ยครับ เลี่ยมมาพร้อมใช้เลย เจ้าของเดิมเขาน่าจะเลี่ยมมา เลี่ยมใช้ครับนี่ เก่าๆเลยครับผมพระท่ากระดาน รายการที่6ครับ เวลาปิดก็แจ้งเป็นหมายเลขให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้จัดส่งให้ถูกต้องครับผม นี้สำหรับหมายเลข6ครับผมพระท่ากระดานเนื้อหาสวยๆครับผม เก่าๆคราบเก่าๆเนี่ยครับผม และราคาไม่ได้แรงด้วยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาที่เบาๆเลยครับผม นี่ครับด้านหลังครับ นี่ครับ ครับผม อันนี้รายการที่6ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่7ครับผม อันนี้เป็น หลวงพ่อทบหัวไม้ขีด น่าจะใช่นะครับผมแบบอย่างนี้ ไม่ค่อยได้พบเจอกันง่ายๆครับผมนี่ เก่าๆนอนกระป๋องมาเลยนะอันนี้ ให้ดูครับผมนี่ครับ เก่าๆดูคราบครับ นี่ครับผม เก่าๆเลยนะครับสำหรับรายการที่7ครับผมหลวงพ่อทบหัวไม้ขีดครับ รายการที่7นะครับ นี่ครับผม เก่าๆแบบนี้ แล้วราคาเบาๆด้วยนะครับรายการที่7ราคา200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่8ครับ อันนี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับผม นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าออกปีพ.ศ.ไหนนะครับ แต่เนื้อหามวลสารมีได้ให้เห็นนะครับนี่ ดูซุ้มก็ยัง นี่ครับดูเส้นซุ้มสวยงามครับผม มวลสารก็ยังมีให้เห็นนะครับนี่ นะครับผม เผื่อพี่ๆท่านใดที่จะเอาไป ศึกษาต่ออะไรแบบนี้นะครับผมแบ่งปันกันไปครับผม นี่ด้านข้างครับผม ด้านหลังครับนี่หลวงปู่ทิม อิสริโกครับผม นี่ตะกรุดครับผม วัดละหารไร่ระยองครับ ก็ยังมีมวลสารให้ได้เห็นในขนาดกระเทาะเนี่ยครับดู นี่ครับผม ยังมีนะครับนี่ อันนี้รายการที่8ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่9ครับผมอันนี้เป็นขุนแผนพายคู่นะครับ นี่เนื้อดินอันนี้เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ แร่มวลสารครับมีให้ได้เห็นนะครับผม นี่ผมไม่ได้ลงกล้องแต่ซูมให้ก็น่าจะได้เห็นนะครับดูง่ายเลยครับนี่ นะครับผม ดูง่ายๆเลยนะครับนี่ ดูเม็ดแร่ เม็ดใหญ่ๆเม็ดแร่เยอะๆเนี่ยครับผมนี่ครับ นะครับผม นี่ แบ่งปันให้ในราคาเบาๆครับพี่ๆนะครับ นี่เป็นรายการที่9ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่10ครับผมเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ครับผม นี่ครับผม แต่รูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่หลวงพ่อปานขี่ไก่ครับผมหมายเลข10ครับ แบ่งปันกันไปศึกษานะพี่นะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ายังไงอะไรยังไง นี่ครับผม แบ่งปันในราคาเบาๆครับผม ด้านบนครับ นี่รายการที่10ครับผมราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่11ครับผม นี่เป็นพระนางพญาครับผมเนื้อหาสวยๆครับผมเก่าๆ มาพร้อมตลับเดิมๆครับผม ตลับเดิมๆใช้งานจนเก่า นี่เนื้อหาเก่าๆเลยครับเนื้อหามันๆข้างในนะครับ คราบเก่าๆเลยครับผม นะครับ สำหรับนางพญาหมายเลข11อันนี้ครับผม กล้องไม่โฟกัสต้องขออภัยด้วยนะครับผม เนี่ยครับเก่าๆเลยครับผม ด้านหลังครับ ก็ยังมีเม็ดแร่มวลสารให้ได้เห็นนะครับนี่ อันนี้เป็นร่องรอยการหลุดไปนะครับ เนี่ยครับผม อันนี้จะเป็นรอยตายางหรือรอยอะไรผมก็ไม่มั่นใจนะครับความรู้ไม่พอเหมือนกัน <laughs> ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผม อันนี้เป็นรายการที่11ครับ ราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่12ครับผม อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับผม เสมาหลวงปู่ทวด ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ เผื่อพี่ๆท่านใดที่ตามหาอยู่ก็มาจัดได้นะครับผม ในราคา ย่อมเยาครับผม นะครับ สถูปหลวงพ่อทวดครับผม อันนี้จะไปไว้หน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่รายการที่12ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่13ครับผมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าเขาเรียกว่าอะไร ได้มาก็เอามา โชว์ให้พี่ๆดูเลยเผื่อพี่มีพี่ท่านใดสนใจครับผมนี่เนื้อหาเก่าๆมีมวลสารมีการ ยุบการหดตัวของเนื้อองค์พระครับผมนี่เนื้อหาเก่าๆครับผม ด้านข้างครับผม นี่ด้านหลังครับ นี่เป็นเม็ดมวลสาร นะครับ นะครับนะครับ อันนี้รายการที่13ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่14ครับผมเป็นพระสมเด็จครับผม ไปพร้อมตลับอย่างนี้เลยครับแขวนขึ้นคอได้เลยนะครับ นี่เป็นวัดเกตครับผม นี่ดูเนื้อหาครับผม มีการยุบการหดตัวของเนื้อครับผม นะมีการแตกลายงา มีเป็นจุดๆๆๆเขาบอกเป็นขี้ยุงหรือไข่ยุงอะไรผมก็ไม่มั่นใจนะครับอันนี้ ผมก็เรียกกับเขาไม่เป็นเหมือนกัน ดูฐานนะผมฐานก็ยังปลายฐานก็ยังแหลมคมนะครับ นี่ครับ มีความแหลมคมให้ได้เห็นนะครับนี่ เนื้อองค์พระก็ เรียวครับผมนี่ครับ นี่ด้านหลังครับ นี่ครับ เป็นจุดๆๆๆเม็ดมวลสารเป็นจุดๆๆเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับ เนื้อที่สวย นะครับ นี่รายการที่14ครับผมราคา250บาทครับ แบ่งปันกันไปในราคาเบาๆเลยครับผมต่อไปเป็นรายการที่15ครับผมเป็นสมเด็จคาโต๊ะครับผม นี่ครับผม เม็ดมวลสารเบ้อเร่อเลยครับผม นี่ครับ มีคราบแป้งบางๆ ครับ มีการแตกการยุบ การหดตัวของเนื้อองค์พระครับผม ลายโต๊ะก็คมชัดนะครับนี่ นะครับผม ครับ ด้านหลังครับผม นี่ครับ เม็ดมวลสารก็ยังมีให้ได้เห็นนะครับผมนี่ นะครับผม ดูเนื้อครับผม สำหรับ สมเด็จขาโต๊ะหมายเลข15ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่16ครับผม อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังครับผม นี่ครับ ดูซุ้มเบลเลอร์เลยครับมีการหดตัวของซุ้ม นะครับผม นะครับนะครับ ครับ มีการหดกัน แตกของเนื้อนะครับนี่ครับผม แล้วก็เหมือนจะมีเส้นบังคับพิมพ์อยู่ข้างในนะครับ นี่ครับผม นะครับมีการแตกของเนื้อองค์พระ นะครับผมมีคราบแป้ง นิทานนะครับผม นะครับ นี่ด้านหลังครับผม นะครับ ด้านหลังครับผม ถ้าพี่ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผม นี่ครับด้านหลังครับผม อันนี้หมายเลข16ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข17ครับผม นี่ก็สมเด็จวัดระฆังครับผม โอ้อันนี้ ข้างหลังเขาเรียกว่าอะไรครับผมก็ไม่มีความรู้เหมือนกันอันนี้ เห็นสวยๆก็เลยเอามาแบ่งปันกันครับผมในราคาเบาๆนะครับ สวยๆเลยครับผม เนื้อหาสวยๆมวลสาร เพียบๆอะครับผม แตกรายงานสวยๆเลยครับ นี่ครับผม นี่ด้านหลังครับ นี่ครับด้านหลัง อันนี้หมายเลข17ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข18ครับ นี่หมายเลข18ครับผม ดูครับผมดูเนื้อองค์พระครับผมมีคราบแป้ง นี่ครับ เนื้อมันๆครับผมอันนี้ น่าจะออกไปมันๆ นะครับ นี่ด้านหลังครับผม ด้านหลังอาจจะเป็นรอยพวกรอยปูไต้รอยอะไรหนอนด้นอะไรผมก็เรียกเขาไม่เป็นเหมือนกัน นะครับ ก็มีให้ได้เห็นนะครับผม นะครับ นะครับผม ครับ อันนี้รายการที่18ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่19ครับผมเป็นพระสมเด็จครับผม นะครับ ดูหูไปสี่หรือเปล่าแบบนี้ ถ้าเรียกผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆ กี่ชั้นเนี่ยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ชั้นเหรอครับอันนี้ แต่เส้นชั้นกันสวยๆเลยนะครับเนี่ย นะครับ ด้านหลังครับผม เนื้อหาสวยๆครับด้านหลังครับผม <coughs> อันนี้หมายเลข19ครับผมราคา250 บาทครับผม ต้องขออภัยในเสียงด้วยนะครับ พอดีไม่ค่อยสบายนิดหน่อยครับผมต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผม อันนี้เป็น รายการที่20ครับผมเขาเรียกเหรียญเปิดโลก หลวงปู่ทวดหรือเปล่าครับที่ของหลวงปู่ดูครับผม นี่ครับผมได้มาแบบนี้ครับ แต่เหรียญสวยนะครับผมดู อันนี้ผมจะส่องให้ดูชัดๆนะครับ ดูในตาหลวงปู่ทวดนะครับผม เป็นเม็ดๆเลยครับผมนี่ ชัดเลยนะครับ ดูกลีบบัวข้างล่างนะครับผม ดูริ้วจีวร ดูหลวงพ่อยังมีเล็บอยู่เลยนะครับ นี่ครับผม ดูครับ นี่ครับ เหรียญนี้สวยเลยนะครับดูเนื้อหาสวยเลยนะครับ เนี่ยครับ หลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืด เนื้อหาเหรียญสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ <coughs> อันนี้ด้านข้างครับผม อันนี้ด้านหลังครับ นี่ครับ ดูเส้นสายลายยันครับผมดู เนี่ยครับ เรียวแหลมเลยนะครับนั่น วัดสะแกอยุธยาครับผม2532ครับผม เนี่ยครับดู เขาเรียกเส้นขนแมวครับแตกออกมาเต็มแผ่เต็มเหรียญเลยนะครับนี่ เนี่ยครับผมนี่ครับ นี่ครับ เหรียญสวยเลยนะครับอันนี้ นะครับผมเป็นรายการที่20ครับผม อันนี้ผมเปิดไว้ที่ราคา500 บาทครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามดูรูปภาพกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ